โห น้องฟิน เล่นทรายสนุกเลย คุณยายซื้อทรายมาให้นะ โอ้โห มีรถอะไรเนี่ย รถอะไรครับเนี่ย
แม่โก
รถอะไรนะ
แม่โก
อุ๊ย น้องฟิน เป็นน้ำมูกเหรอครับ โอ้ย มีน้ำมูกด้วยเหรอเดี๋ยวสิ โอ้ย เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าอ้อมให้นะ บนบ้านนะ แป๊บเดียวนะครับ รอก่อนนะ ไปแป๊บเดียวน้องเล่นอยู่นี่อย่าไปไหนนะ โอเคไหม โอเค โอเคครับ อยู่นี่นะ อย่าไปไหนนะ แป๊บเดียว ผ้าอ้อม ผ้าอ้อม อะ เฮ้ย ฟินหายไปไหนเนี่ย น้องฟิน อยู่ในนี้หรือเปล่า อุ๊ย ไม่ใช่ โธ่ น้องฟินอยู่ไหน ตรงนี้ก็ไม่มี โอ๊ย ตายละ เผลอแป๊บเดียวหายไปไหนเนี่ย น้องฟิน โอ๊ย จะทำยังไงดีเนี่ย เอ๊ะ นี่ เจ้าเป็นใครอ่ะ
เจ้าเป็นเจ้าหญิง
ใครนะ
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงอะไรคะ
เจ้าหญิงอะไรก็ไม่รู้ เจ้าหญิงเอลซ่าหรือเปล่าวะ ก็คือเจ้าหญิงเอลซ่า เดี๋ยวก็ช่วยหาของเจ้าเอง
โอ้ย ขอบคุณมากเลย เจ้าหญิงเอลซ่า
แต่เจ้าต้องช่วยค่ะ
ช่วยอะไรเหรอคะ เจ้าหญิง
ช่วยรดน้ำต้นไม้ค่ะ
รดน้ำต้นไม้ โห ต้นอะไรเนี่ย เยอะแยะเลย
ต้นบอน
ต้นอะไรนะคะ
ต้นบอน
โอ้ ต้นบอน โอเค โอเค เดี๋ยวช่วยรดน้ำต้นบอนก่อน แล้วเจ้าหญิงจะพาไปตามหาลูกชายของข้าใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ วังของเจ้าหญิง ปลูกบอนเยอะเหลือเกิน บอนอะไรเนี่ย แปลกๆ นี่อะไรเนี่ย ต้นนี้น่าจะเป็น Black Magic หรือเปล่า ไม่ค่อยรู้จักซะด้วย อันนี้น่าจะอะไรเนี่ย หน้ากากฟาโรห์ โอ้ หน้ากากฟาโรห์ เยอะแยะเลย
นั่นนายกของเรา
โห น้องฟินอยู่นี่เอง ขอบคุณค่ะ นางฟ้า เอลซ่า ข้าจะช่วยหาลูกชายของเจ้าเอง
เดี๋ยวก็ช่วย หา
หนึ่งสองสาม
ไม่พูดไหวแล้ว